สติกเกอร์ลายเขาเรียกผมว่าแมวตุ๊กติ๊กน้องแมวเป็นเจ้าของได้แล้ววันนี้โหลดได้เลยที่ LINE Store
สวัสดีครับผมดรไอครับ
สวัสดีครับผมเส้าจูครับ
วันนี้เส้าจูเรามาทำการวิจัยอะไรกันต่อหรือ
ผมเส้าจูนะครับเป็นผู้ช่วยของดรไอซ์วันนี้เราจะมาคลายข้อสงสัยกันโดยเฉพาะเพื่อนๆน้องๆที่ไม่ได้เลี้ยงแมวนะครับหลายคนอาจจะสงสัยว่าแมวมีหนวดกี่เส้น
ใช่แล้วครับวันนี้นะครับเราจะจับแมวนะครับมานับหนวดแมวกันว่าแมวเนี่ยหนึ่งตัวเนี่ยมีกี่เส้นเส้าจูแต่ถ้าเกิดเวลาว่างๆเนี่ยผมเนี่ยกะว่าจะนับหนวดเตียงด้วยแหละ
โอ้โหนับหนวดตากล้องนี่ต้องมีเวลาว่างประมาณ1เทอมนะครับ
โอ้โหหนึ่งเทอมเอาแมวมาเส้าจู มาพิสูจน์กันเลยดีกว่าว่าหนวดแมวนั้นมีกี่เส้นเดี๋ยวผม
มาพิสูจน์กันเลย
ดรไอซ์ขอนับหนวดของพี่เส้านะครับข้างซ้ายก่อนดีกว่าโอ้โหเส้าจูมันนับยากไปหมดเลยเนี่ยเพราะว่าพี่เส้าเนี่ยไม่อยู่นิ่งเลยอะ
โอ้ยตากล้องสายตาไม่ดีหรือเปล่า
เดี๋ยวขอนับด้วยตาเปล่านะแถวบนมี1 2เฮ้ยต้องหลินขยับอย่างเงี้ยมันนับไม่ได้1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15แล้วอันเส้นเล็กๆนี่นับได้ไหมตรงจมูกอะ
นับแค่เส้นยาวๆก็พอแล้วมั้ง
โอ้15 16ข้างนี้มีประมาณ16เส้นครับ
โอ้หนวดพี่เส้าข้างขวามี16เส้นนะครับตอนนี้
โอเค แล้วก็ข้างซ้ายนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 15 16 17ประมาณ17เส้นครับเท่าโจ
โอ้โหเส้นยาวๆหนวดเฉพาะเส้นยาวๆใช่ไหมตากล้อง
ใช่เพราะว่าขนสั้นน่ะมันนับยากมากๆเลยอ่ะอันนี้คือกะด้วยแบบสายตาจริงๆนะแต่ว่าต้องแบบต้องรอให้เส้าหลินหลับก่อนจริงๆอ่ะค่อยนับได้นะผมว่าอย่างนั้นเส้าจู
โอเคถ้างั้นคร่าวๆก็คือข้างขวา16ข้างซ้าย17นะครับ
17รวมกันเป็นกี่เส้น
รวมกันเป็น1บวก1เป็น2 2บวก2
เดี๋ยวผมบอกให้เลยดีกว่าโอ้โหเส้าจูนี่
33เส้นนะครับ
โอเคครับ33เส้นต่อไปนะครับอุ้ยเส้าจูมาตีลังกาอย่างนี้เหรอ
โอ้ยก็กังฟูนะสิเทปหน้าผมใหญ่เลย
โอเค ต่อไปรับกังฟูนะครับว่ามีหนวดทั้งหมดกี่เส้นกังฟูดรไอขอนับหนวดหน่อยสิ
โอ้ยซุกซนขนาดนี้
โอ้โหนับยากจังเลยอ่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12ข้างซ้ายมีประมาณ12เส้นเองอะ
ฮะทำไมหนวดกังฟูไม่น้อยกว่าพี่เซล
ไม่รู้สิหรือว่าผมสายตาสั้นก็ไม่รู้นะข้างนี้บ้าง1 2 3 4 5 6 6เดี๋ยวแค่6เอง เดี๋ยว7 8 9 10 11 12 3 14 15 16เส้นนะข้างขวา16เส้น
โอ้โหข้างขวา16เส้นเท่าพี่เส้าเลยนะครับแต่ข้างซ้ายมี12 เส้น
12 เส้นรวมกันเป็นเท่าไหร่โจฮะ
โอ้ย28เส้นนะครับ
โอ้โห28เส้น สรุปแล้วก็หนวดของแมวนะครับเฉลี่ยแล้วตัวหนึ่งก็มีประมาณ30เส้นนะประมาณเนี้ยใช่ไหม
30เส้นใช่โดยประมาณแล้วของเพื่อนๆพี่ๆล่ะ
มีหนวดกี่เส้น
บ้านไหนที่มีแมวเลี้ยงแมวก็ลองนับหนวดแมวแล้วมาแชร์กันดูนะครับว่าของเพื่อนๆพี่ๆนั้นมีมากหรือมีน้อยกว่าพี่เส้าและกังฟูอาตากล้องนับหนวดผมด้วย
1 2 3 4 5 6เฮ้ยสจูมีหนวด6เส้นเองเหรอ
ทำไมมีน้อยจัง
โอ้ทำไมมีน้อยจังล่ะเนี่ยจะว่าไปแล้วการนับหนวดแมวนี่มันยากจริงๆเนี่ยผมนี่เหงื่อแตกเลยเนี่ยโซจูโอ้โหส่วนครั้งหน้านะครับจะมีการทดลองวิจัยเกี่ยวกับแมวทางด้านไหนนะครับก็ติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมกับโซจูก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
1 2 3เฮ้ยอ้าวเฮ้ยเอาโกนหนวดแล้วนี่หว่า
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะฮะ